แต่นี่ก็คือสถานที่สอบนะครับม.รามคำแหงนะครับ บางนานะครับนี่บรรยากาศก็จะไปประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมี ชุดมี เสื้อมีกางเกงขายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้เราก็กำลังเดินหาอยู่ว่า เอ๊ะเราจะไปเดินกินอะไรดีนะ เราเดินชมวิวแถวๆนี้ก่อน
นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบางนานะครับ ก็ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ
ฮัลโหล ตอนนี้น้องอีก็กำลังดูรายชื่อนะ มีชื่อเราไหมครับ
หาไม่เห็นนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วนี่ไง
เออมีชื่อมีชื่อ โอเค แถว19ถึง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องชุลมุนนะคะว่าทำไมต้องตรวจ ATK นะครับทั้งที่ประกาศไม่ได้บอกว่าตรวจ ATK ใช่ไหม แล้วทำไม อยู่ดีๆก็มาบอกว่าตรวจ ATK แล้วเอาผลมา แล้วก็ปริ้นเอกสารอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วทำไมตอนแรกไม่บอกให้ชัดเจนว่า ทุกคนต้องมีผล ATK อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เราก็จะได้เตรียมมาแต่ตอนนี้เราต้องวิ่งหา ATK นะ มันได้เหรอระบบแบบนี้ มันไม่โอเคแล้วเธอ มานี่มานี่ อะไรนี่เข้าแถวอะไรไม่เข้าใจเลย
คุณ
แล้วมาตรวจ ATK อะไรทำไมไม่บอกก่อน
บอกว่าเพราะคนติดนะจ๊ะ
ประกาศว่ายังไงคะ ประกาศว่ายังไงทำไมต้องวิ่งมา แล้วก็ ATK นี่นะครับ สามารถเอาแค่ปากกากับดินสอ แล้วยางลบเขาจะแจกฟรีนะครับ บ๊ายบาย เอาผ่านพอนะ ไม่ต้องเอาเต็ม ไปแล้ว
ทุกคนสอบเสร็จแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคน รีวิวข้อสอบหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ข้อสอบนะคะถ้าใครตั้งใจที่จะทำฝึกฝนมาดีๆได้เลยค่ะคณิตเพราะว่า คณิตไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีตัว
ไม่ มันอยู่ที่ เอาแล้วทำทันไหม
เศษส่วนไม่มีเลยนะคะคณิตพวกเศษส่วนอะไร
แล้วตัวเลขนี่เยอะไหมครับ
ตัวเลขไม่เยอะเลย เรื่องกฎหมายก็ไม่ลึกค่ะกฎหมาย จะเป็นแบบเน้นทั่วไปเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ค่ะคอมพิวเตอร์พวก Microsoft Excel อะไรเงี้ย พวกคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
มีแบบ มีแบบอนุกรมเงื่อนไขสัญลักษณ์อะไรนี่มีไหม
อนุกรมก็ไม่มีจ้ะอนุกรมเงื่อนไขสัญลักษณ์ก็ไม่มี
แล้วอะไรอีกภาษาไทยมีไหมสังคมล่ะ
มันจะมีค่าเฉลี่ยแล้วก็พวกร้อยละค่ะร้อยละเปอร์เซ็นต์อะส่วนมาก
ร้อยละเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ย
แล้วก็อะไรค่า จำนวน10 เท่า20 เท่าอันเนี้ย
อ๋อจำนวน
อืม
เท่าแล้วก็วิชาอะไรอีกสังคมล่ะ
หาสังคม
ความรู้ทั่วไปมีไหม
ความรู้ทั่วไปไม่สังคมจะถามอาเซียน
อืมอาเซียน
อาเซียนที่ความหมายเกี่ยวกับคล้ายๆกันกับเอเปกแค่นี้
กว้างไหม
ไม่กว้างค่ะ
ที่เน้นมานี่ตรงไหม
แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีมันจะมีถามพวกอัน ภาษาของ ภาษาอาเซียนอะที่ตนใช้กันไหม
อืม
แล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละภาค
อืม
<laughs> แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
โอเคเรื่อง
จำไม่ได้
เรื่องข้อมูลเรื่อง เขาเรียกอะไรอะ การเตรียมสอบเนาะก็ตามนั้นเลย
ตามนั้นค่ะ
ตามที่ติวมา ข้อสอบน้องบอกว่าถือว่ามันไม่ยากเกินไปแต่ว่ามันอาจจะเป็นคู่แข่งที่
ใช่คู่แข่งจะเยอะกว่า
เยอะมากกว่า
แต่ถ้ากพกับท้องถิ่นน่ะจะเน้นเกี่ยวกับคำนวณมากกว่า
อือฮึ